PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ คือปัญหาข้อมูลที่มันแบบเอ่อเพิ่มขึ้นมหาศาลทุกวันนี้เนี่ย ที่เก็บข้อมูลแบบเดิมๆ ก็เริ่มจะไม่พอ แล้วก็เอ่อไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ด้วย
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องที่อาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นิดๆนะคะ คือการใช้ ดี เอ็น เอ เก็บข้อมูลดิจิตอลค่ะ
ครับ จริงๆ ก็เป็นแนวคิดที่มีการพัฒนามาสักพักใหญ่แล้วนะครับ
เราจะอิงจากเนื้อหาสำหรับวิศวกรชีวสังเคราะห์เลยนะคะ โดยเฉพาะมุมมองด้านอุตสาหกรรมชีวภาพ กับมาตรฐาน จี เอ็ม พี
ใช่ครับ ซึ่งแนวคิดนี้มันมีจุดเด่นมากๆ เลย คือเรื่องความหนาแน่นในการเก็บข้อมูล ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในอินเทอร์เน็ตตอนนี้เอ่ออาจจะย่อลงมาเก็บได้ในอะไรที่ขนาดพอๆกับกล่องรองเท้าเลย
โหกล่องรองเท้าจริงเหรอคะเนี่ย
ครับ ศักยภาพมันสูงขนาดนั้นเลย แล้วก็เอ่อเรื่องความทนทานอีก ดี เอ็น เอ เนี่ย ถ้าเก็บในสภาวะที่เหมาะสม มันอยู่ได้เป็นร้อยเป็นพันปีเลยนะครับ ต่างจากพวกฮาร์ดไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ที่เอ่อไม่กี่ปีก็อาจจะเริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ ทนทานกว่าเยอะแล้วก็ใช้พลังงานในการดูแลรักษาน้อยกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอเก็บในที่เย็นๆ แห้งๆ ก็แทบไม่ต้องทำอะไรมาก
โอเคค่ะ น่าทึ่งมาก ๆ ทีนี้หลักการคร่าวๆของมันคือยังไงนะคะ แปลง ศูนย์ หนึ่ง เป็น เอ ที ซี จี
ครับ หลักการพื้นฐานคือแบบนั้นเลย แต่เอ่อมันไม่ใช่การจับคู่ตรงๆ ง่ายๆ แบบ ศูนย์ ศูนย์ เป็น A ศูนย์ หนึ่ง เป็น T อะไรแบบนั้นนะครับ มันต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าการเข้ารหัสหรือ encoding ก่อน คือแปลงข้อมูลดิจิทัลให้เป็นลำดับเบส ดี เอ็น เอ ที่เอ่อมันมีความซับซ้อนกว่านั้น เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดด้วย
อ๋อ ต้องมีการเข้ารหัสที่ฉลาดฉลาดหน่อย
ใช่ครับ และพอได้ลำดับเบสมาแล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการหลักๆ คือการสังเคราะห์หรือ synthesis อันนี้คือเหมือนเราเขียนข้อมูลลงไปบนสาย ดี เอ็น เอ สังเคราะห์จริง ๆ เลย
แล้วพอเขียนเสร็จก็ต้องเก็บรักษา
ครับ ก็คือการจัดเก็บหรือ storage อาจจะทำให้แห้งหรือแช่แข็ง อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการ พอจะใช้ข้อมูลก็ต้องอ่านกลับมาด้วย การจัดลำดับหรือ sequencing ใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ็น จี เอส หรือ Next Generation Sequencing ที่เราใช้กันในห้องแลบชีวภาพนี่แหละครับ
พออ่านลำดับเบสได้แล้วก็ต้องถอดรหัสกลับมาเป็นศูนย์หนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ครับ คือการถอดรหัสหรือ decoding ก็จะได้ข้อมูลดิจิตอลต้นฉบับกลับมา
ฟังดูเป็นกระบวนการหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ทีนี้จุดที่น่าสนใจที่เชื่อมกับเอกสารที่เราดูมา คือเรื่องมาตรฐาน จี เอ็ม พี ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับการเก็บข้อมูลด้วย ดี เอ็น เอ ล่ะคะ มันดูเหมือนเป็นเรื่องของข้อมูลมากกว่าเรื่องการผลิตยา
เอ่อจริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยครับ เพราะหัวใจของอุตสาหกรรมชีวภาพ โดยเฉพาะพวกยาหรือการวินิจฉัยเนี่ย คือความถูกต้องของข้อมูล หรือ data integrity ลองคิดดูว่าถ้าเราเก็บข้อมูลสำคัญมาก ๆ เช่นผลการทดลองทางคลินิก หรือข้อมูลจีโนมของคนไข้จำนวนมากเป็น สิบ สิบ ปี ด้วย ดี เอ็น เอ ถ้ากระบวนการสังเคราะห์ จัดเก็บ หรืออ่านข้อมูลมันผิดพลาดไปนิดเดียว ข้อมูลที่ได้กลับมามันอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
จี เอ็ม พี เนี่ยแหละครับที่จะเข้ามาควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่สารเคมีที่ใช้สังเคราะห์ ความสะอาดของสภาพแวดล้อมในการเก็บ ไปจนถึงความแม่นยำของเครื่อง sequencing
เหมือนการรับประกันว่าข้อมูลที่เขียนเข้าไปกับข้อมูลที่อ่านออกมามันต้องเหมือนเดิมเป๊ะๆ แม้เวลาจะผ่านไปนาน
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องมีระบบที่เรียกว่า error correction หรือการแก้ไขข้อผิดพลาดที่ดีมากๆด้วย เพราะว่าเอ่อกระบวนการสังเคราะห์หรืออ่านลำดับ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันก็ยังมีโอกาสผิดพลาดได้บ้างตามธรรมชาติของเทคโนโลยีปัจจุบัน การเข้ารหัสที่ดี บวกกับการควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี มันเลยต้องทำงานคู่กันไป เพื่อให้ข้อมูลน่าเชื่อถือที่สุด
นอกจากเรื่องการเก็บข้อมูลระยะยาวมาก ๆ หรือข้อมูลจีโนมิกส์ขนาดใหญ่ มีการประยุกต์ใช้อื่น ๆ ที่พูดถึงอีกไหมคะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องลายน้ำ ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ watermarking นะครับ คือใช้ ดี เอ็น เอ ฝังเข้าไปในข้อมูล หรือแม้แต่วัตถุเพื่อเออใช้ยืนยันความเป็นเจ้าของ หรือติดตามแหล่งที่มา หรือบางทีก็มองไปถึงการใช้ในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ แต่พวกนี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการวิจัยพัฒนาครับ
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ เลยนะคะ แต่แน่นอนว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ก็ต้องมีความท้าทาย ตอนนี้อะไรคืออุปสรรคหลัก ๆ คะ
หลักๆ เลยก็ยังเป็นเรื่องเออต้นทุนครับ การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ และการอ่านลำดับ ถึงแม้จะถูกลงกว่าสมัยก่อนเยอะมากแล้ว แต่ถ้าเทียบกับการเก็บข้อมูลแบบเดิมๆ ก็ยังถือว่าสูงอยู่ครับ
แล้วเรื่องความเร็วล่ะคะ
ใช่ครับ ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล หรือการอ่านข้อมูลจาก ดี เอ็น เอ เนี่ย มันยังช้ากว่าระบบแม่เหล็ก หรือ solid state ที่เราคุ้นเคยกันอยู่มาก อีกเรื่องก็คือการขยายขนาดหรือ scalability คือจะทำให้มันรองรับข้อมูลปริมาณมหาศาลจริง ๆ ในระดับโลกได้ยังไง แล้วก็เอ่ออัตราความผิดพลาดที่ยังต้องลดลงอีก
สรุปก็คือ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่แค่รหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแล้ว แต่กำลังกลายเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับการเก็บข้อมูลดิจิทัลในอนาคต ด้วยจุดเด่นเรื่องความจุที่มหาศาล กับความทนทานที่เหนือกว่าแบบเก่าเยอะเลย
ครับผม และการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้มันใช้ได้จริงในวงกว้าง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องการความแม่นยำสูงมาก ๆ อย่างชีวภาพหรือการแพทย์เนี่ย การมีมาตรฐานอย่าง จี เอ็ม พี มากำกับดูแลตั้งแต่ต้นทาง ถือว่าเป็นเรื่องที่เอ่อจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งเทคโนโลยีนี้มันถูกลงมากๆ แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในศูนย์ข้อมูลใหญ่ ๆ หรือห้องแลบวิจัย แต่อาจจะไปอยู่ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ หรือมันอาจจะสร้างคำถามใหม่ ๆ ด้านจริยธรรม หรือความปลอดภัยทางชีวภาพ ที่เราต้องกลับมาพิจารณากันอย่างจริงจังก็ได้นะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปมากครับ